เอฟ ซี ของเราถามเข้ามาว่าลูกสูบเดิมมันหลวมอ่าลูกสูบเดิมมันหลวมผมจะไปซื้อลูกสูบใหม่มา อ่าแล้วก็นำไปต้มนะนำไปต้มแล้วก็เอามาใช้งานกับเสื้อสูบเดิมที่ไม่ได้คว้านนะครับในกรณีที่เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ถามเข้ามาแบบนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับทำคลิปตอบคอมเมนต์อีกรอบหนึ่งนะครับอ่าแน่นอนนะครับว่าการต้มลูกสูบนะครับอ่าการต้มลูกสูบแน่นอน เอฟ ซี ท่านนี้ศึกษาข้อมูลมาเยอะพอสมควรนะว่าก็เลยรู้ว่านะครับการต้มลูกสูบนั้นมันจะทำให้ลูกสูบมันขยายตัวขึ้นอีกนิดนึง นะครับแล้วทีนี้นะครับเป็นการต้มน้ำมันเนี่ยก็จะเป็นการชุบผิวนะครับให้น้ำมันมันซึมเข้าไปตามผิวของชิ้นงานนะครับอ่าแล้วก็มีคำถามอีกคำถามหนึ่งก็อ่าเขาว่า ถ้าการชุบผิวนั้นใช้หลักการเผาไฟได้ไหมผมบอกว่าไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าการเผาไฟ อ่าเราไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้มันจะบวมด้านใดด้านหนึ่งนะครับมันไม่เหมือนกับการต้มถ้าการต้มนะครับมันจะสม่ำเสมอมากกว่าขยายตัวได้เท่ากันโดยรอบนะครับ เอาละนะครับทีนี้เราก็มาพูดถึงนะครับในกรณีที่ เอฟ ซี ของเราได้ถามเข้ามานั่นแหละนะครับว่าสองคำถามนะครับคำถามแรกว่าถ้ากระบอกสูบหลวมอ่ากระบอกสูบมันหลวมนะครับเราก็ไม่รู้นะว่าหลวมแค่ไหนเพราะโดยปกติแล้วนะครับไอ้ลูกสูบเนี่ยมันจะเอาเฉพาะตรงชายกระโปรงเนี่ยเอาเฉพาะชายกระโปรงมันเนี่ยไปสัมผัสกันกับกระบอกสูบนะมันจะเอาชายกระโปรงเนี่ยฝั่งเนี้ยตรงปลายนิ้วโป้งเนี่ยกับตรงปลายนิ้วชี้เนี่ยสองส่วนเนี้ยจะสัมผัสกันกับกระบอกสูบนอกนั้นไม่ได้สัมผัสเลยนะครับตรงหัวลูกสูบเนี่ยก็ไม่ได้สัมผัสเพราะว่าหัวเล็ก นะหัวเล็กกว่าชายกระโปรงอยู่แล้วนะครับลูกสูบมันไม่ได้กลมนะอ่าหลายคนไม่เชื่ออ่าเดี๋ยววัดให้ดูเอ้ย โอ้ยอันนี้ก็ แบตหมดเนาะทานหมดทานหมดอ่ะนะครับเดี๋ยววัดให้ดูอ้าวเอาลูกนี้ก็ได้เอาไม่เป็นไร นะครับอันนี้เราวัดชายกระโปรงนะ อันนี้ลูกสูบที่มันสึกแล้วนะ อ้าวตาไล่บริเบิงกล่อง <laughs> อันนี้ ห้าสิบสองจุดสี่ นะครับเพราะว่ามันสึกลงมาแล้วอันนี้ ห้าสิบสองจุดสี่ นะครับอ่าตรงนี้นะ อ่ากล้องอีกตัวหนึ่งอาจจะมองไม่ชัดนะ ห้าสิบสองจุดสี่ นะครับนั่นหมายความว่าตัวหัวลูกสูบเนี่ยตัวหัวลูกสูบจะต้องเล็กกว่าอยู่แล้วเนี่ย ห้าสิบสองจุดหนึ่ง นะครับ ห้าสิบสองจุดหนึ่งเก้า เนี่ยนะครับอ่าอ่า ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า เนี่ยนะครับ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า นะครับอ่าตัวชายเท่าไหร่เมื่อกี้นี่วัด ตาไล่เด้อ ห้าสิบสองจุดสี่ นะครับเห็นไหม ความโตมันต่างกันนะครับอ่านะครับดังนั้นนะครับการที่ อ่าลูกสูบมันหลวมนะครับการที่ลูกสูบมันหลวมการที่เราเอาไปต้มเนี่ยแน่นอนชายกระโปรงนะครับโดยรอบเนี่ยมันขยายตัวขึ้นอยู่แล้วนะครับมันขยายตัวขึ้นอยู่แล้วนะทีนี้ในขณะที่ลูกสูบของเราเนี่ยมันขยายตัวขึ้นก็จริงครับ การที่ลูกสูบหลวมมันไม่ได้ทำให้รถมันควันนะการที่ลูกสูบหลวมไม่ได้ทำให้รถมันควันนะ มันจะมีเสียงดังก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กนะครับทุกท่านนะเพราะว่าชายกระโปรงมันขยับได้มันกระพือเขาเรียกว่ามันกระพือแต่นะครับในกรณีที่กระบอกสูบมันหลวมเนี่ยมันจะมีผลเรื่องของอาการควันไหลควันไหลเพราะอะไรเพราะว่าปากแหวนมันห่างพอปากแหวนมันห่างนะครับ กับแหวนเดิมที่มันสึกเนี่ยนะครับมันทำให้น้ำมันมันลอดขึ้นมาที่ห้องเผาไหม้นะครับ น้ำมันขึ้นมาเคลือบกระบอกสูบเยอะเกินไปในจังหวะที่รถมันเผาไหม้มันก็จะเผาไหม้เอาน้ำมันที่เคลือบกระบอกสูบตรงนี้นะครับมันจะทำให้น้ำมันเครื่องแห้งเร็วหรือถ้าน้ำมันเครื่องขึ้นมาเยอะๆมันจะเกิดอาการควันไหล นะครับในกรณีที่กระบอกสูบมันสึกหรอลงไปเราก็ไม่รู้ว่ามันสึกลงไปแค่ไหนถ้าท่านจะไปซื้อลูกสูบมาใส่ ถ้าท่านจะไปซื้อลูกสูบแหวนตัวใหม่มาใส่เนี่ยเบอร์เดิมเนี่ย standard เนี่ยอย่าทำนะครับเพราะว่ากระบอกสูบมันสึกไปแล้วต่อให้ลูกสูบฟิตก็ตามนะครับต่อให้ท่านไปใช้ลูกสูบเบอร์ฟิตขึ้นก็ตามกระบอกสูบมันสึกไปแล้วยังไงเอาแหวนตัวใหม่มาใส่ปากแหวนมันก็ห่าง นะครับทีนี้ นะครับมันก็จะมีคำถามอีกคำถามหนึ่งถามเข้ามา นั่นแหละนะ อ้าว แล้วถ้าผมไปซื้อลูกสูบสมมุติว่าสมมุติว่ากระบอกสูบเบอร์ห้าสิบอ่ะสมมุติว่ากระบอกสูบเบอร์ห้าสิบนะ อ่าผมไปซื้อ ห้าสิบจุดสองห้า มาใส่ได้ไหม เนี่ยมันจะมีคำถามคำถามนี้ขึ้นมานะครับ ห้าสิบจุดสองห้า บางทีเรามาใส่มันใส่ไม่เข้าในกระบอกสูบนะมันใส่ไม่เข้าเพราะว่าความหลวม อ่าความสึกหรอของกระบอกสูบมันไม่มันไม่ได้สึกหรอเยอะขนาดนั้นนะครับอ่ามันไม่ได้สึกเยอะขนาดนั้นมันก็เลยเอา ศูนย์จุดสองห้า มาใส่ไม่ได้ แต่เอาแหวนมาใส่ได้ไหมได้ เอาแหวนมาใส่ได้ไหมเอามาใส่นะมาใส่ได้แน่ๆเพราะว่าแหวนมันโตกว่าเดิมนะเส้นผ่าศูนย์กลางของแหวนมันโตกว่าเดิมมันเอามาใส่ปากแหวนมันอาจจะชิดกันบางทีอาจจะได้เจียตัดปากแหวนออกด้วยซ้ำไปแต่ แต่มันจะทำให้รถควันไหลได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าหนึ่งกระบอกสูบของเราใช้งานมามันไม่กลมมันเป็นวงรี นะครับกระบอกสูบมันอาจจะไม่กลมมันอาจจะเป็นวงรี นะครับหรืออาจจะเป็นคลื่นลูกระนาดอยู่ข้างในทำให้แหวนมันกวาดน้ำมันลงไปไม่หมดต่อให้เป็นแหวนใหม่นะครับและ เวลาที่ท่านเอาแหวนมาโค้งใส่เวลาที่ท่านเอาแหวนมาโค้งใส่ นะครับ ตรงอ่าตรงที่อยู่ฝั่งฝั่งตรงข้ามกับปากแหวนเนี่ยมันจะหักมุม นะครับ ตรงที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับปากแหวน นะมันจะหักมุมนะเวลาที่เราเอาแหวนมาโค้งยัดใส่เนี่ย แน่นอนครับฝั่งปากแหวนอยู่ฝั่งนี้ แต่อีกฝั่งนึงเนี่ยมันจะโค้งหักมุมเนี่ยน้ำมันมันจะลอดตรงนี้ด้วยนะครับดังนั้นนะครับ จากคำถามที่ถามเข้ามาผมไม่แนะนำนะครับผมแนะนำให้ท่านเอาไปคว้านเพราะว่าการซื้อลูกสูบแหวนมาการซื้อลูกสูบแหวนมากับราคาคว้านต่างกันแค่ร้อยเดียว ต่างกันแค่ร้อยเดียวจริงๆครับเพราะว่าเขาขายลูกสูบมาก็มันมันก็เป็นราคานั้นถ้าคุณคว้านเขาก็บวกขึ้นบางร้านอาจจะบวกแปดสิบบาทบางร้านอาจจะบวกร้อยหนึ่งบางพื้นที่อาจจะบวกร้อยห้าสิบเพราะว่ามันอาจจะได้คว้านหลายไซส์ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับมันก็จะเพิ่มอยู่ร้อยกว่าบาทสองร้อยแค่นั้นเองราคามันไม่ต่างกันดังนั้นอยากให้จบนะครับอย่าซื้อลูกสูบแหวนมาเปลี่ยนคว้านไปเลยหรือ อ่าสั่งชุดกระบอกสูบพร้อมลูกสูบใหม่มาเลยนะครับอันนี้ก็จะใช้งานได้แต่ทนไม่ทนก็ขึ้นอยู่กับ แบรนด์และก็ยี่ห้อนะแต่ถ้าเป็นออโต้ ผมไม่แนะนำกระบอกสูบเทียมแต่ถ้าเป็นรถเกียร์ธรรมดาผมเอามาลองใช้แล้วปีกว่าสองปียังโอเคอยู่ นะครับเอาละคลิปนี้จบเท่านี้สวัสดีทุกท่าน